สวัสดีครับพี่น้องปองโกกพี่น้องปองไปมือในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศตอนนี้อยู่ใน นะครับอยู่หลังเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับอยู่ที่ หลังเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะครับบรรยากาศสดๆใช้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ บรรยากาศพี่น้องด้านหลังเวที โอ้โอ้สวัสดีครับ
อืม
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
โอ้
โอ้
เพิ่งมาฮอดบ่พ่อ
มาหอดตลอดแล้วครับ
โอ้ครับ
กำลังสิ ทำกัน
โอ้
<laughs>
ของใหม่
คู่ใจคู่ใจ
ครับ บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ครับอยู่ หลังเวทีตอนนี้บรรยากาศสดๆอยู่ ตลาด นะครับตลาดพารวย ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาไปเบิ่งหน้าเวทีครับมาแล้วพี่น้องด้านหน้าเวทีในตอนนี้นะครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ ด้านหน้าเวทีหมอลำเพชรลำเพลิน ครับโอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการโอ้นี่ทีมงาน ครับทีมงานกล้องห้วยไร่ นะครับพี่น้องบรรยากาศ อยู่ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้องครับ เวที หมอลำเพชรลำเพลินนะครับโอ้ปืนไฟจอ LED นะครับ นี่ครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วนะครับ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการ นะครับ
เรามีการแบบลงทะเบียนมาแล้วสำหรับการคัดเลือกนะคะขออนุญาตนะคะคุณแม่ได้มาแล้ว5ท่านค่ะ
ตลาดนัดนะครับโอ้ทางบุตรนะครับพี่น้อง
มีการคัดมาแล้ว
ทีมงานตอนนี้คัดเลือกมาแล้วนะฮะ5ท่านผู้โชคดีอยู่กับเราแล้ว
บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องอยู่หน้างาน นะครับ
เดี๋ยวหน้าทางนู้นนะฮะ
ทางผุนกำลังลุ้นรางวัลอยู่
นี่
นะครับอยู่บูธทางบูธนะครับ
กับหลังหันนะครับตอนนี้คนไทยทั้งประเทศรอดูทุกท่านอยู่นะฮะตอนนี้เนี่ยดังแล้วนะ
แม่คะให้ผู้ประกาศข่าวหนูอยู่หน่อยนะคะ
ตลาดรวยทรัพย์นะครับพี่น้อง
นี่ ไปไหน
ตลาดรวยทรัพย์
แล้วจะซอยจะไปไหนอยู่ด้านนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเกมของเรานะคะง่ายๆเลย
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องหน้าบูธครับ
วินาทีเหรอคะ
นี่พี่น้องนะครับ
เออ
บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ
คนเหลือคนสุดท้ายเสียงโอเคชนะ
โอ้ย
ทีมงานเราจับตาดูอยู่
ค่ะทุก
นะ
บรรยากาศสดๆเลย
คนพร้อม พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
ก็คืออย่างนี้พูดว่า
และ
ซอยยาวเลยนะคะ
แล้ว ใส่ยาวๆ
ใครหมดลมสุดท้าย
เดี๋ยวหมดลมเลย
เสียงอยู่สุดท้าย
นี่ครับบรรยากาศนะครับตลาดโอ้ตลาด
ต้องเปล่งเสียงออกมาให้ได้ยินชัดเจนที่สุดนะคะพร้อมกันเลย5 คนทีเดียวพร้อมแล้วนาฬิกาจับเวลาพร้อมแล้วไปและตาซอย
ใหญ่นะครับพี่น้องครับตลาดใหญ่ นะครับ ทุกระบบพร้อมนะครับพี่น้องครับนี่ ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งกับบรรยากาศ โอ้ทางคุณแม่นเล่นเกมนะครับอยู่หน้าบูธนะครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้เวทีเฮา นะครับใหญ่ อลังการนะครับพี่น้องครับ โอ้ปู นะครับปู พญานาคเพิ่นเล่นน้ำนะครับพี่น้อง
แจกทุกคน
เวทีใหญ่มากนะครับพี่น้องครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้ง นะครับในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินอัปเดตทุกสถานการณ์นะครับมาหัวหน้างานกับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งก็เลยนะครับ รถบัสเอาไว้ขี่คันนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้โห
อันนี้เป็นทีมงานของ ก้องห้วยไร่นะครับพี่น้อง ดนตรีสดนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะ
นี่ เสี่ยออกกันนั่งอยู่เทิงรถลำโพงไปแล้วครับวันนี้บ่กางเต็นท์ นะครับเพราะว่าสถานที่แคบ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ต่อไปเลยนะ อันนี้กลิ่นนี้หอมโชยมาแต่ไกลเลย
โอ้ตลาดติดกับภูเขาเลยครับพี่น้องครับนี่ ตลาดรวยทรัพย์นะครับ แต่เป็นตลาดใหญ่มากเลย ทางนี้ก็แม่นแม่ค้าแม่ขาย นะครับทางตลาด
เป็นได้กับฝนตกปะ
ฮะ บ่ตกบ่ตกตกอยู่บ้านเฮาบักแห้ง
เนี่ย
ทางสารคาม
เออมันตกแน่
<laughs>
บ้านมันแห้งแล้งอยู่
แม่นตกทางสารคามตกแห้งคัก ฟ้าคือเบิดมือเลยมื้อคืนมื้อเช้านี่ นะครับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ อยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์นะครับพี่น้องครับ ทีมงานเพิ่นกำลังจวดจัด นะครับ เป็นไงปะนอนเมื่อคืน
ธรรมดาเฮานี่ล่ะก็ได้
บ่
บ่มีหยัง
เอ้าก็ว่ากางเกงถือคักแท้กางเกง
บ่มีหยังพิเศษ
ฮะ
มันบ่มีหยังพิเศษหรอกวะ
กางเกงไหม
ไป
กางเกงในตลาดไหม
นี่นะนี่เนี่ย
แม่น เขาก็ว่าถือกันแทนพี่น้อง
ถือก็ได้มันมีหยังแน่ก็ตัวละ20
ฮะ
30ตอน
แม่นบ่
พวกมือสองพวกเสียยิ้มเสียหยังสิไหม
โอ
มือสอง้
มือสอง
ตัวละ
โอ้มือสองก็พอซื้อดอกเอ้า
20 บาท30 บาท
แม่น ไปใช้เหตุการณ์ในงานเนาะ
แม่น แต่คันแม่นก็ผู้ใดมักกัน มันก็ซื้อได้อยู่นะแต่ว่า
รถบัสเพิ่งออกมา9 โมงเช้าโอ้ยจนรถจอดคักอยู่
บ่มักไอ้เสือมันมีกระดุมนะบ่ค่อยมักนะ มักแต่เสือแบบ
ครับพี่น้องบรรยากาศสดๆนะครับ
สีดเลยเอาหมองไหนมันสำคัญสีดแต่มันตรงนั้นละ
เข้าพร้อมกันเลยครับหยอดเทียเดียวเข้าพร้อมกันเลย
เนื้อกินมันกว่าก็มีนะครับ
ประเทศยังกินจ้ะ
เพิ่นนั่นเฮ็ดหยังบ่ได้วงบ่รู้กันเนื้อกิน
ประเทศแล้วหรอบ่
แล้วแล้วครับ ครับพี่น้องบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะครับพี่น้องครับ
โอเค
โ
พี่มาแมมใช่ไหม
รถผมก็คนไทย
โอ้ปะ
ของที่แหบ
ครับแต่เสียบเลย
ของที่แหบเอาเสียไว้ไหนกินบ่ขนมอ่ะ
กิน
ขอบคุณพี่มอมแมมนะครับ
ที่แหบไปแล้วรถไม่เห็นบ่รถไม่บ่เห็นรถไม่บ่
รถไม่ยัง
รถเมย์นี่รถเมย์นี่200
สนใจเด้อนะครับพี่น้องขนมจานลอย
พี่น้องซื้อเพิ่มมาได้เด้อ
ข้าวหม้อแกง
เต้าเราดักหลายหลาย
แต่ว่านี่เพิ่นเหมาไว้แล้วนี่
เนาะ
พี่จอยชีวิตตั้งแดนเพิ่นเหมาไว้แล้วผู้ใดอยากก็กินรวดเพิ่นว่า
เปิดก่อน
ตัวนี้เพิ่นเหมาไว้แล้ว
โอ้ย
แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ทันได้ขายออก
ครับครับ
จะได้ออก
เดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวก็เบิด
สาธุออกเลย
นี่
อันนี้ของน้องรถเมย์
ของน้องรถเมย์โอ้ย
ไม่เห็นเดี๋ยวเห็นรถเมย์ก่อนจะเรียกมาเอาอีกนี่ไปแล้วเด้อพี่
เดี๋ยวสิลงคลิปพี่น้องทักมาหาจารย์ลอยได้เด้อนี่ครับ
สวัสดีพี่น้อง216ท่านครับสวัสดีครับ นี่แหบเอาไปแล้ว
สามกล่องร้อยนะครับพี่น้องหอม
สามกล่องร้อย
สามกล่องร้อยหอมหอมดี
เห็นว่ารถเมย์เห็นไป มาไล่สดน้ำกันในมีหลายๆคนมันจะมวนเสียว่ากระต่ายคลิปอยู่นี่ละ
แม่นครับ
โปรโมทโฆษณาตัวเห็นไหนถ้าบ่มีเงินเติมน้ำมันดิ
แม่น
สิไปท้าค่าตัวบ่ได้เทื่อดิ
ว้ายโอ้ยลอลินลอลินลอลิน
เอาอีหลีเหรอคนบ่ทันให้ไหม
ลงเร็วๆเพื่อนได้ขายขนมบดเร็วๆเลยเนาะ
แล้วจะได้ยังไง
โอ้ยโอ้ยบ่ตัดเด้อบ่ตัดเด้อ
บ่ตัดกันไว้
บ่เอาพี่น้องจำรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวจะงบพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ